อ้าว ไอมิกำลังทำอะไรอยู่หรอ
ก็กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ Animate และการออกแบบเว็บไซต์โดยใช้ Google Sites น่ะ แต่ฉันก็ยังหาข้อมูลที่ฉันต้องการไม่ได้สักที ยิ่งเดี๋ยวนี้นะ มีเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลแบบผิดๆเต็มไปหมด ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
คิดออกแล้วล่ะ ฉันมีเว็บไซต์มาแนะนำ www.kruoi.thai เว็บไซต์นี้สามารถเชื่อถือได้แน่นอน เพราะว่า มีการรองรับจากหน่วยงานอย่างชัดเจน เช่น สถานศึกษา สามารถแสดงข้อมูลให้แก่ผู้เยี่ยมชมได้อย่างครบถ้วน ไม่มีปัญหาเรื่องการแสดงหน้าเว็บไซต์ แสดงข้อมูลเพื่อการยืนยันตัวตนไว้ชัดเจน เช่น ID Line หรือช่องทางอื่นๆสำหรับการสอบถามเพิ่มเติม แสดงเมนูต่างๆ และปุ่มสำหรับคลิกของเว็บไซต์ไว้อย่างชัดเจนไม่ซับซ้อน
มีข้อมูลตรงตามที่ฉันต้องการเลย ขอบคุณนะนานะ แต่ว่าไปโลกอินเทอร์เน็ตก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ทำไมหรอ
ถ้าหากเราใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไม่ระมัดระวัง ก็อาจถูกคนไม่ดีนำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้นี่นา
ถึงโลกอินเทอร์เน็ตจะน่ากลัว แต่ฉันก็มีวิธีที่จะท่องโลกอินเทอร์เน็ตอย่างสนุกสนานและปลอดภัยได้นะ
เอ๊ะจริงเหรอนานะ งั้นเธอช่วยบอกให้ฉันฟังหน่อยสิ
ได้สิ ได้สิ ฉันจะบอกให้ฟัง ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น บนโลกอินเทอร์เน็ตมีทั้งความรู้ ความบันเทิงที่เราเข้าถึงได้ง่าย จึงควรมีความระมัดระวังในการใช้ เริ่มจากป้องกันความเป็นส่วนตัวของตัวเอง ไม่บอกรหัส password และไม่ใช้รหัส password ร่วมกับผู้อื่น ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้กับผู้อื่น เช่น ชื่อจริงนามสกุล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือ ที่อยู่อาศัย รูปถ่าย และชื่อสถานศึกษา เพราะเมื่อข้อมูลเหล่านี้ถูกล่วงรู้ อาจมีผู้ไม่ประสงค์ดีนำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ผิด และอาจจะทำให้เราเดือดร้อนในภายหลังได้ ป้องกันตัวเองจากสิ่งแปลกปลอมที่มาจากอินเทอร์เน็ต ไม่ดาวน์โหลดอะไรที่ไม่คุ้นเคยลงบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพราะอาจมีไวรัสตามมา ไม่เข้าเล่นเกมบนเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ส่งต่อหรือตอบโต้กับอีเมลขยะ เช่น การลงทุน การชวนไปสมัครงาน และการซื้อขาย เพราะส่วนใหญ่แล้วอีเมลเหล่านี้เป็นเรื่องหลอกลวง การอยู่ร่วมกับผู้อื่นบนโลกอินเทอร์เน็ต คุยสื่อสารกับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่สุภาพ หากผู้อื่นใช้ถ้อยคำไม่ดี เราไม่ควรที่จะตอบโต้ หากพบเจอสิ่งผิดกฎหมายบนอินเทอร์เน็ต เช่น ยาเสพติด การถูกทำร้าย หรือการบูลลี่ ควรรีบแจ้งคุณครูหรือผู้ปกครองทันที เท่านี้เลยไอมี ถ้าเราปฏิบัติตามได้แล้วก็จะสามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตอย่างสนุกสนานและปลอดภัยได้
จริงด้วยจริงด้วย พวกเราควรที่จะปฏิบัติตามนี้